ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TJK TV Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีโค้ดลูกซองมาแจกนะครับ ก็มีหลายคนนะครับขอเข้ามา ก็ผมก็จะเอามาแจกนะครับ ขอมากี่คนผมก็ มาขอมาแค่คนเดียวนะครับ ผมก็แจกนะครับ ขอมากี่คนก็แจกนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ ก็ผมก็มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาแจกโค้ดลูกซองคง M1887 นะครับ หลายคนก็อยากได้กันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมอยากให้ทุกคน ฟังคำที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ให้ทุกคนทำตามกติกาเท่านั้นนะผมถึงจะแจกให้นะครับ เพียงแค่น้องๆ กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปที่หน้า Facebook ของตัวเองนะครับ เพราะเป็นสาธารณะนะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์พร้อม ชื่อเฟซของตัวเองที่ตัวเองได้แชร์ไปนะครับ ไม่ UID น้องไม่ต้องส่งมานะครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ส่งไปทาง Messenger นะครับ โอเค ทั้งข้อความ Facebook นั่นเองนะครับ โอเค ก็ผมจะแจกเพียงแค่ 1 โค้ดเท่านั้นนะครับ 1 โค้ดก็ 1 ผู้โชคดีนะครับ ใครที่อยากได้ก็ทำตามกติกานะก็ ยอดไลค์ถึงจะถึงไม่มีมีไม่มีก็ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ มีคนคอมเมนต์เท่าไหร่ผมก็แจกเท่านั้น มีคนคอมเมนต์แจกคอมเมนต์คนเดียวผมก็แจกคนเดียวนะครับ โอเค เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ผมก็จะมาเติมด้วยนะครับ แล้วก็ คลิปหน้าผมจะเอามาแจกนะครับ โอเค เราไปเติมกันดีกว่านะครับทุกคน ไปที่ประกาศแล้วก็แลก item code นะครับ หลังจากนั้นกดเข้าไป โอเค แล้วผมจะทำการกรอกโค้ดผมแป๊บหนึ่งครับ UID ถูกต้องครับ โค้ดนะครับ ขอย้ำนะครับ ต้องเป็นตัวใหญ่เท่านั้นนะ B Q L Z อยู่ไหน แล้วก็ S 33 แล้วก็ นี่ 6นี่ W H C Q G U 7 J K เข้าไป รหัสได้เล่มโค้ดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ M1887 นะครับ การจัดส่ง item code เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับทุกคนใครที่อยากได้ก็ทำตามกติกาเราจะมาเปิดดูกันว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับ โอเค ตกลงไป แล้วก็ไปรับกันครับ กล่องก็จะมาอยู่ในห้องแต่งตัวเราทันทีนะครับ จิกนี่เอากล่องนี้แจกผมอ๋อนี่ damage บวก1แม่นยำบวกอีก1นะครับ เรามาจะดูกันว่าผมจะได้ถาวรหรือเปล่าทุกคน เอ้ยตื่นเต้นว่ะ ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเย็ดเคเอาว่ะเปิดครับทีละกล่องครับ ไป24 ชั่วโมง เกลือว่ะทุกคนอะไรเนี่ยโคตรเกลือ ไปครับ เฮ้ยทำไมมันเกลือแบบนี้วะ เกลือทุกคนครับทุกคนเอาโอเคก็เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
สำหรับใครที่อยากได้ก็ทำตามกติกานะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกให้คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็เพียงแค่เอาโค้ดมาแจกเพื่อน้องๆนะครับ ก็มีคนเรียกร้องมาหลายคนก็ผมก็เอามาแจกให้นะครับทำตามกติกานะครับ ใครที่เป็นผู้โชคดีนะครับผมจะทำการกดไลค์กดหัวใจไว้ <coughs> ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ผมก็จัดเติมไปให้นะนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าทุกคนทำตามกติกาที่ผมไว้พูดไว้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับใครที่อยากได้ให้ผมมาแจกโค้ดแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิป เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Chegou a hora, solta o som.